สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมาแลน excavator นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ 6 โมงเย็นนะครับ หลังจากเลิกงานแล้วนะครับ เมื่อเช้าผมลอกเส้นนี้ไปนะครับ ลอกไปนู่นแล้วก็วนกลับมานี่ครับ แล้วก็ ลงเส้นกลางนะครับ จากด้านซ้ายไปด้านขวานะครับ กองที่เดียวกัน เช้าก็ จะลงงานฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ผมเฝ้ารถด้วยครับ นอนที่นี่เลยไม่ได้กลับบ้านนะครับ ก็จะมีมะพร้าวนะครับ มะพร้าว ก็มีหลายลูกนะครับ แต่ก็แบ่งคนที่ทำงานก่อสร้างไปหลายลูกแล้วครับ ก็เมื่อกี้ปั่นจักรยานสีเหลืองคันแรงนะครับ ไปซื้อข้าวมาครับ ข้าวกะเพราหมูกรอบนะครับ ก็ จะมีเนื้อพิเศษนะครับ เนื้อหมูครับ ผมใส่เกลือเมื่อวานนะครับ แล้วก็ ผมเสียบไม้แขวนไว้ด้านขวามือนะครับ ของคนขับนะครับ ไว้ตรงนั้นนะครับ เหล็กที่ จับขึ้นบันไดขึ้นนะครับ ผมแขวนไว้อย่างเงี้ยครับ เย็นมาแห้งแดดเดียวกำลัง ย่างเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะก่อไฟย่าง เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ตรงนี้ครับ ว่าจะลงงานพรุ่งนี้เช้านะครับ ก็ จะเห็นได้ว่าผมเอาไม้ มะพร้าวนะครับ มาลองเดินนะครับ ถ้าไม่ลองจะจมนะครับ ประมาณนี้ครับ เช้าก็ พรุ่งนี้วันเสร็จนะครับเราก็ย้ายไปฝั่งนู้นต่อนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ ที่เห็นสายไฟแรงสูงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวดึกๆหน่อยเดี๋ยวสักทุ่มนึงเดี๋ยวค่อยย่างนะครับ แล้วก็กินข้าวเลยจะได้ไม่ รสชาติจะได้ไม่จืดนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดดูห้องนอนก่อนนะครับ โอ้โหหมาเยอะ จะแขวนไปข้างบนดีกว่าครับ เดี๋ยวพวกเอาไปกินหมดไม่ได้กินครับ เสียดายนะครับอุตส่าห์ทำมาตากแดดอย่างดีนะครับ นี่ โอเคนะครับ เดี๋ยวเปิดที่นอนให้ดูก่อนว่าจะนอนยังไงครับ นอนได้นะครับ แต่ เอะอัดนิดนึง ฟรีเครื่องก่อนนอนสัก5 นาทีค่อยดับเครื่องนะครับ นี่ ใช้น้ำขวดนะครับ อาบน้ำเลย ก็ข้างหลังจะมีหมอนข้าง ผ้าห่ม เสื้อผ้า 4-5 ชุดนะครับ เผื่อไว้ อันนี้ก็เป็นน้ำมะพร้าวที่เรา เจาะเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีเนื้อด้วยนะครับ ขอกินแป๊บนึง มะพร้าวก็หวานเหมือนกันนะเนี่ย ว่าไป ส่วนอันนี้ เป็นกานะครับ ผมจะเอามาเป่า เผาไฟแล้วก็ใส่น้ำเพื่อกินกาแฟตอนเช้านะครับ กาแฟร้อนนะครับ ถ้าไม่ได้กินก็ไม่ต้องทำนะครับ ถ้ากินก็จะทำตื่นมาเช้าแล้วก็ทำเลย อย่างนี้แหละครับ นี่ก็เป็น ที่ล้างจานนะครับ แล้วก็มีจานช้อนส้อมนะครับ แล้วก็มีด นี่ครับอยากกินละเดี๋ยว รอก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวจะมาย่างให้กิน ย่างกินเองนี่แหละไม่ได้ย่างให้ใครหรอก <laughs> เดี๋ยว จะเอาเปลมาปลูกนอนกัน นอนเล่นก่อนแล้วค่อย อาบน้ำเดี๋ยวพอดีคนเยอะอายนะครับ เพราะว่าโล่งๆที่โล่งๆอาบน้ำไอ ที่ชุมชนนะครับอาบน้ำอย่างนี้ก็เขินเขินกันนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับผม